สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตะโก้มะพร้าวอ่อนค่ะ แจกสูตรทำกินทำขายสร้างรายได้กันอีกแล้วนะคะ เป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำตัวตะโก้กันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมะพร้าวอ่อนขูดเป็นชิ้นค่ะ สาคูเม็ดสีขาวค่ะ น้ำอัญชันหรือว่าใครไม่มีอัญชันนะคะ สามารถใช้สีม่วงผสมกับน้ำเปล่าได้ค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำค่ะ ต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็นำสาคูใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ คนไปจนกว่าน้ำจะแห้งและเม็ดสาคูใส่เป็นตากบนะคะ ในการกวนเม็ดสาคูเราจะใช้ไฟกลางในการกวนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินตรงก้นของกระทะอาจจะไหม้ได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงแรกๆของการต้มเม็ดสาคูไม่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้ เนื่องจากว่าลืมกดอัดคลิปค่ะ เมื่อกวนไปสักพักหนึ่งน้ำจะเริ่มแห้งค่ะ และเม็ดสาคูเริ่มใส่เป็นตากบแบบนี้นะคะ วิธีการสังเกตก็คือด้านนอกของเม็ดสาคูจะใสด้านในจะมีจุดเล็กๆเป็นสีขาวๆก็แสดงว่าได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือลงไปเลยค่ะ และก็คนต่อนะคะ ให้น้ำตาลทรายขาวกับเกลือละลายค่ะ สังเกตนะคะว่าเม็ดสาคูจะเป็นสีม่วงสวยงามนะคะ เกิดจากเรานำสีผสมอาหารนะคะ สีม่วงมาผสมกับน้ำอัญชันนะคะ เล็กน้อยค่ะ สีก็จะออกมาสีประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่กวนไปน้ำตาลทรายขาวละลายได้ที่แล้ว เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็กวนต่อ ให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟ เดี๋ยวเรานำไปหยอดใส่ถ้วยกันนะคะ ถ้วยที่เราใช้วันนี้ก็คือถ้วยวุ้นค่ะ จะมีหลายแบบนะคะ มีแบบกลม มีแบบหัวใจ แล้วก็มีแบบดอกไม้ค่ะ ให้เราเลือกใช้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากที่เรากวนตะโก้เสร็จนะคะ เราก็นำมาหยอดใส่ถ้วยวุ้นเลยค่ะ หยอดที่ขณะยังร้อนๆอยู่นะคะ อย่าหยอดในขณะที่เย็น เพราะว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ อย่าหยอดให้เต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไว้หยอดหน้าของตะโก้ด้วยค่ะ นอกจากตะโก้อัญชันแล้วเราก็ยังสามารถทำตะโก้ใบเตยได้อีกด้วยนะคะ ด้วยการใช้น้ำใบเตยแทนน้ำอัญชันนั่นเองค่ะ เมื่อหยอดตะโก้ใส่ถ้วยวุ้นเสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็สามารถนำถ้วยขนาดสองออนซ์มาใส่ได้ด้วยค่ะ หลังจากที่หยอดเสร็จก็พักไว้ให้เขาเซ็ตตัวเลยค่ะ ในระหว่างที่รอตะโก้เซ็ตตัวเรามาทำกะทิสำหรับหยอดหน้าตะโก้กันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิค่ะ หางกะทิค่ะ จะใช้กะทิกล่องหรือกะทิสดได้ค่ะ เกลือค่ะ แป้งมันค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างค่ะมาละลายให้เข้ากันค่ะ ก็จะมีหัวกะทิ หางกะทิ เกลือ น้ำตาลทรายขาว แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปกรองค่ะ เมื่อกรองเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปกวนได้เลยค่ะ วิธีการกวนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการกวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทินะคะจะเริ่มใสค่ะ แล้วก็มีความข้นค่ะ หลังจากที่กวนไปสักระยะหนึ่งนะคะ กะทิก็มีความข้นแบบนี้ค่ะ ให้เรากวนต่อไปอีกสักระยะหนึ่งจนกะทิมีความข้นมากๆค่ะ การทำหน้าของตะโก้สาคูนะคะ จะต้องกวนให้ตัวหน้า ของตะโก้นะคะ มีความข้นมากๆค่ะ เพราะเวลาเขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็จะเซ็ตตัวจับตัวแข็งตัวขึ้นอีกค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ และก็นำไปใส่ในถุงบีบได้เลยค่ะ ถุงบีบจะใช้เป็นถุงบีบพลาสติกแบบนี้นะคะ เวลาเรานำไปหยอดหน้าของตะโก้นะคะ จะทำงานได้สะดวกและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำตัวหน้าของตะโก้นะคะ มาใส่ไว้ในกระติกแบบนี้เพื่อควบคุมอุณหภูมิความร้อนค่ะ ไม่ให้ตัวของหน้าตะโก้นะคะ เย็นตัวมากเกินไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบีบยากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำถุงสำหรับบีบหน้าตะโก้กันนะคะ เราจะใช้ถุงบีบพลาสติกแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้ถุงบีบแบบเป็นเป้าฝ้ายก็ได้ หรือเป็นซิลิโคนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เราจะใช้ตัวบีบรูปใบไม้แบบนี้นะคะ รูปตัวบีบรูปใบไม้มีหลายแบบนะคะ เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ เราจะใช้หัวบีบขนาดเล็กนะคะ ในการทำดอกค่ะ ถ้าหัวบีบขนาดใหญ่เนี่ยจะใหญ่เกินไปนะคะ จะทำดอกไม่ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่หัวบีบไปแล้วนะคะ เราก็ตัดปาก ถุงได้เลยค่ะ ตัดอย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้หัวบีบหลุดได้ค่ะ หลังจากที่ตัวของตะโก้นะคะ พักไว้เขาเสร็จตัวเย็นสนิทแล้ว เราก็มาทำการหยอดหน้าตะโก้กันเลยค่ะ โดยเรานำตัวของหน้าตะโก้นะคะ มาตัดปากถุงค่ะ แล้วก็สวมไปในถุงบีบที่เราทำเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ลองบีบทดสอบดูนะคะ ถ้าหน้าของตะโก้ออกมาแบบนี้ก็แสดงว่า พร้อมบีบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบใส่ถ้วยสองออนกันก่อนเลยค่ะ การบีบกลีบดอกนะคะ เราจะบีบสี่กลีบก็ได้หรือห้ากลีบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะคะ เราบีบไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีความชำนาญขึ้น เดี๋ยวกลีบดอกนะคะ ก็จะสวยขึ้นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ บีบต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ ในการบีบใส่ถ้วยสองออเนี่ยจะบีบง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเขามีความพื้นที่กว้างกว่า แล้วก็สามารถวางกลีบดอกได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ ไม่เหมือนกับการบีบใส่ถ้วยวุ้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาแคบค่ะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชำนาญ เดี๋ยวก็ออกมาสวยเองค่ะ การทำตะโก้นะคะ สามารถทำได้หลายรูปแบบมากเลย จะทำใส่ถาดแบบตัดก็ได้ หรือจะใส่ถ้วย สองออน สามออนก็ได้ หรือจะใส่กระทงใบตองก็ได้นะคะ หรือจะใส่ถ้วยวุ้นแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้แบบไหนนะคะ สามารถทำได้ตามใจที่เราต้องการได้เลยค่ะ หยอดหน้าตะโก้เสร็จแล้วก็จะสวยงามและน่าทานประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวทองหยอดจิ๋วหรือขนมไข่แมงดานะคะ ตกแต่งเป็นเกสรดอกไม้เล็กน้อยค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ส่วนวิธีการทำทองหยอดจิ๋วหรือขนมไข่แมงดาเคยลงคลิปวิดีโอไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะ ส่วนใครที่หาไม่เจอค่ะ เดี๋ยวจะปัก ลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมพร้อมกับสูตรนะคะ ใต้คลิปวิดีโอค่ะ สามารถไปดูกันได้นะคะ หยอดเสร็จก็จะสวยงามน่าทานประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติของตัวขนมจะหอมๆหวานๆมันหน้ากะทิมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ